มีนักเรียนถามครูนัทมาว่า ระวังปากของเธอเอาไว้ให้ดี ภาษาจีนพูดว่ายังไง ประโยคนี้ภาษาจีนพูดว่า管好你的嘴管หมายถึงควบคุมหรือจัดการ管好หมายถึงควบคุมหรือจัดการให้ดี嘴ปากหรือริมฝีปาก管好你的嘴ระวังปากของเธอไว้ให้ดี เป็นการบอกคู่สนทนาว่าให้ระมัดระวังคำพูด คนน่ารักอย่างเราเรียนรู้แล้วก็ต้องนำไปใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น可以管好你的嘴吗？我说什么了？不然我会想要亲你。มีคำศัพท์เพิ่มเติมค่ะ不然มิฉะนั้น ไม่อย่างนั้น会จะ อาจจะ想要อยากจะ ต้องการ 亲ในที่นี้หมายถึงจูบค่ะ ใครเข้าใจแล้วช่วยกดไลค์แล้วนำไปใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะคะ